สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 11-17 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับความสุขความสมบูรณ์นะคะ ความมั่นคง ความปลอดภัยในตัวเอง หรือว่าสถานะ ภาพรวมที่เป็นอยู่ ด้านการงานบอกถึงความมั่นคงสมบูรณ์ การลงตัวมากขึ้น หากมีการลงทุนลงแรง ช่วงนี้ก็เหมาะกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ หรือได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า มีความพอใจในสิ่งที่เป็น ช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์ยังดึงดูดความสำเร็จด้านธุรกิจการงาน กิจการและหน้าที่ต่างๆ มีความเจริญก้าวหน้า ดึงดูดโชคลาภ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง งานด้านอสังหาริมทรัพย์ การเงินการธนาคาร เรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีการใช้เงินเพื่อซื้อของชิ้นใหญ่ ซื้อรถซื้อบ้าน หรือเกี่ยวกับการลงทุน การปิดหนี้นะคะ การเคลียร์หนี้ต่างๆก็เหมาะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปเป็นอิสระจากการเงิน ดึงดูดความมั่นคงปลอดภัย ดึงดูดโชคลาภให้เกิดขึ้น ด้านสุขภาพมีความสุขแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ พร้อมลุยงานใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีในเรื่องความรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคง มีฐานะมั่นคง หรือบางรายเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างแดน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน มีการประกาศข่าวดีเรื่องของความรัก หรือการนำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้าน การซื้อของนะคะ ชิ้นใหญ่หรือการต่อเติมตกแต่งบ้านเรือน เกิดขึ้นได้ร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ